ถ้าคุณต้องการมีชีวิตที่ง่ายแล้วก็เบาสบายมากขึ้น วันนี้เราจะพาไปพบกับคำแนะนำแบบแมวๆ โดยหนังสือเมื่อแมวที่บ้านคุณผันตัวมาเป็นไลฟ์โค้ช How to live like your cat ของ Stephane Garnier ครับ หนังสือบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับแมวตัวหนึ่งครับ ที่ชื่อว่าซิกกี้ ซิกกี้เนี่ยเป็นแมวของผู้แต่งครับ โดยผู้แต่งเนี่ยเขาก็ทำงาน แล้วเขาก็สังเกตพฤติกรรมของแมวของเขารวมถึงแมวของตัวอื่นๆครับ และเขาก็พบกับท่าทาง พฤติกรรมของแมวบางอย่าง การวางตัวของแมว และเขาก็เกิดความคิดขึ้นมาครับว่าวิถีชีวิตแบบแมวเนี่ยน่าสนใจดีครับ เขาจึงถอดบทเรียน แล้วก็นำปรัชญาที่ได้จากแมวนี่ครับนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน หนังสือเนี่ยเป็นแบบพกพาขนาดเล็กครับ การลำเลียงเนื้อเรื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความชัดเจน ต่อเนื่องคอนเซปต์ค่อนข้างชัดครับ กับการที่เราจะสังเกตพฤติกรรมแมวต่างๆ แล้วก็เราจะมีอย่างเช่นว่า พฤติกรรมท่าทาง การวางตัว ความมั่นใจของแมวที่เขาแสดงออกมาครับ เราจะนำสิ่งเหล่านั้นมาใช้ได้ยังไงบ้าง รวมถึงเรื่องของความสัมพันธ์ที่แมวเนี่ยมีต่อมนุษย์ของเรา หรือว่าความสัมพันธ์ที่เขามีต่อแมวตัวอื่นๆครับ เหล่านี้ทุกอย่างเขาถอดบทเรียนออกมา เป็นปรัชญาที่เราสามารถที่จะเรียนรู้ได้ครับ จุดแข็งของหนังสือเล่มนี้ครับ อย่างแรกเลยคือเป็น self หนังสือแนว self development ครับ ที่เขาเนี่ยถอดบทเรียนจากเรื่องของแมว และแกนของเรื่องเนี่ยมีความชัดเจนครับ ตอนแรกที่ผมอ่านเนี่ยผมแอบกังวลนิดหน่อยครับว่าด้วยแกนของเรื่องเนี่ยไม่รู้ว่าจะสามารถถ่ายทอดทำให้เราอ่านจบได้แค่ไหนครับ แต่ผิดจากความคิดเดิมไปเลยครับ เพราะว่าแม้ว่าแก่นของเรื่องเนี่ยจะมีบางส่วนที่เป็นเรื่องของปรัชญาของแมว แต่เขาสามารถที่จะลำเลียงเนื้อเรื่องทำให้เราไม่ได้รู้สึกเบื่อเลย และเราก็รู้สึกว่าเกาะกับแก่นของตัวเรื่องไปได้อย่างตลอดครับ เขามีการสอดแทรกเนื้อเรื่องเนี่ย แบบเขาก็จะมีเหมือนเป็นหน้าที่ผมชอบเลยครับ ก็คือเป็นแบบวันแมวแมวของคุณ แบบอย่างเช่นว่าแมวของคุณในเวลาเท่านั้นเท่านี้กำลังทำอะไรอยู่ อย่างเช่นแบบตอนเช้าแมวของคุณต้องรีบเร่งเหมือนกับเราไหมอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ทำให้เราได้เห็นว่าชีวิตแบบแมวๆในตอนเช้าเนี่ยมันแบบสดใส มันแบบไม่ต้องรีบเร่ง มันแบบเป็นตัวเองมากแค่ไหนอะไรประมาณนี้ครับ นี่คือจุดเด่นที่เป็นจุดแข็งข้อที่หนึ่งที่ผมสังเกตเห็นครับ จุดแข็งข้อที่สองที่ผมมองเห็นเนี่ยก็คือ การสื่อสารของผู้แต่งมีความชัดเจน แล้วก็สิ่งที่เราเห็นเลยครับ จุดอ่อนหลายๆอย่างของหนังสือหลายๆเล่มที่เป็นหนังสือ How to หรือว่าจะเป็นหนังสือ Self Development เนี่ยก็คือการทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าแก่นของเรื่องไม่ชัด แล้วก็การอ่านเนื้อเรื่องเนี่ยครับ มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราอ่านแล้วเรานึกภาพไม่ค่อยออกครับ หรือว่าบางทีอาจจะเป็นว่าเราไม่สามารถที่จะรับรู้ในสิ่งที่เขาสื่อสารได้แบบมาเต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่ว่ากลับกันหนังสือเล่มนี้เนี่ยการแปลหรือว่าการสื่อสารจากผู้แต่ง ผมคิดว่าทำได้ดีมากๆ ทำให้เรารู้สึกว่า ข้อความที่เขาสื่อสารกับเราให้ต้องการพัฒนาตัวเองเนี่ยทำได้อย่างดีมากๆ แล้วเราก็รู้สึกว่าข้อความที่เขาส่งมาเนี่ยค่อนข้างชัดเจนครับ สามคือหนังสือเล่มนี้ครับ ออกแบบปกมาเนี่ยถ้าผมกะเกณฑ์ไม่ผิดเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ เอ ห้า เนาะตัวของหน้าปก ซึ่งราคาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทครับจำนวนหน้าเนี่ยมีทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบแปด หน้า ถ้าเราดูจากภาพเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นหนังสือที่มีขนาดเล็กครับ แล้วก็มีความพกพาง่าย คือในแต่ละส่วนของเล่มนะครับ มันไม่ได้มีความต่อกันมากขนาดนั้น นั่นหมายความว่าต่อให้คุณเนี่ยอ่านตรงส่วนนี้ไปแล้ว แล้วคุณก็รู้สึกว่าเหนื่อย อยากจะขอพักก่อน ผมคิดว่ามันไม่ได้ทำให้เนื้อเรื่องเนี่ยมันขาดตอนครับ ทำให้หนังสือเล่มนี้ผมคิดว่าเป็นหนังสือที่พกพาง่าย แล้วก็สามารถที่จะย่อยง่าย แล้วก็สามารถที่จะหยุดอ่าน แล้วก็มาอ่านต่อได้ทุกเมื่อ ถามว่าใครควรจะอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วอ่านแล้วจะได้อะไรครับ หนึ่งเลยคือผมคิดว่าคนที่เป็นทาสแมว หรือว่าเลี้ยงแมวอยู่แล้ว เล่มนี้ไม่ควรพลาดเลยอย่างยิ่งครับ เป็นหนังสือที่ถ่ายทอดมาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะรักแมวของคุณมากยิ่งขึ้น แล้วก็ผมคิดว่าคุณจะได้รู้สึกว่าแบบโอ้โหแมวของคุณนี่แบบว่าเท่เหมือนกันเนาะ ไม่รู้เหมือนกันนะ คือผมไม่ได้เลี้ยงแมว แต่ว่าผมคิดว่าถ้าผมเลี้ยงแมวแล้วผมอ่านหนังสือเล่มนี้ผมน่าจะให้ความรู้สึกว่าแมวของผมนี่ก็เท่เหมือนกันเนาะ เพราะว่าหลายๆอย่างที่หนังสือเล่มนี้ต้องการสื่อสารออกมา มันทำให้เรารู้สึกว่าทุกๆย่างก้าวของแมวเนี่ยมันเป็นปรัชญาได้หมดเลย ผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าผมมีแมวเนี่ยก็น่าจะให้ความฟีลลิ่งแบบโอ้แมวฉันก็เท่เหมือนกันนะ มีปรัชญาทุกเรื่องเลย ซึ่งเอาจริงๆนะ คือการที่ตอนนี้เราอ่านเนี่ย เราไม่ได้รู้สึกว่าเขายัดเยียดความคิดอะไรให้เรานะครับ และเราก็รู้สึกว่ามันเป็นแบบสิ่งที่เขาถอดบทเรียนมา ว่ามันรู้สึกว่าเข้าใจง่าย แล้วก็สอดคล้องกันไปได้อย่างตลอดทั้งเรื่องครับ และถ้าถามว่าเอาแบบแบบผมที่ว่าไม่ได้เป็นคนเลี้ยงสัตว์เลี้ยง ควรอ่านเล่มนี้ไหมครับ ผมคิดว่าหนังสือเล่มนี้มีกลิ่นอายของความเป็นหนังสือ self development ในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีความเป็นปรัชญาที่เข้าใจง่าย ก็เลยคิดว่าจริงๆแล้วต่อให้คนที่ไม่ได้เป็นทาสแมว ผมคิดว่าอ่านเล่มนี้แล้วน่าจะชอบครับ ด้วยด้วยความที่เรารู้สึกว่าพอเราอ่านเนี่ยเราก็อินไปกับแนวเรื่องที่เขาต้องการสื่อสารได้เป็นอย่างดี มันทำให้เรารู้สึกว่าโอ้แวบๆเหมือนกันนะที่อยากที่จะเอานำสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงอะไรประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องราวทั้งหมด ผมคิดว่าถ้าสรุปใจความเนี่ยคิดว่าทาสแมวไม่ควรพลาด คนที่ชอบปรัชญาชีวิตไม่ควรพลาด คนชอบแนวหนังสือ self development แนวจิตวิทยา หรือว่าจะเป็นแนวหนังสือที่ย่อยง่ายๆ พกพาง่ายๆ ไม่ควรพลาด ผมคิดว่าน่าจะประมาณนี้ครับสำหรับหนังสือเล่มนี้ ซึ่งใครชอบคลิปนี้อยากให้ช่วยกันกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปสำคัญของช่องของเราครับ ช่องของเราเนี่ยยังมีหนังสือดีๆมาแนะนำ รวมถึงเรื่องราวเกี่ยวกับความรู้ดีๆเกี่ยวกับสุขภาพจิตอีกมากมาย ที่เราจะมาในช่องของ Dear Book แล้วก็ Playlist of Mind by Dear Book กันครับ สำหรับวันนี้ช่องของเราคงลาแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ